สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารรายวิชาการงานพื้นฐานนะคะ เมนูที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือน้ำพริกอ่องนะคะ สมาชิกของเรามีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนภานุ่มน้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ ลาโต
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิภาดากระทะเขียวค่ะ
วัตถุดิบของเรามีดังนี้นะครับ หนึ่ง หอมแดง สอง รากผักชี สาม กระเทียม สี่ มะเขือเทศ ห้า พริกแห้ง หก หมูสับ
ผักสดกับน้ำพริกอ่องมีดังนี้นะคะ หนึ่งกะหล่ำดอก สองกะหล่ำปี สามแตงกวา สี่ถั่วฝักยาว ห้าต้นหอมผักชีนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำพริกแห้งไปแช่น้ำเพื่อให้มันนิ่มนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นำพริกที่แช่น้ำออกนะคะ มาใส่ในครกแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ
ขั้นตอนต่อไปใส่รากผักชีและตำให้ละเอียด
ขั้นตอนต่อไปใส่กระเทียมแล้วตำให้ละเอียดนะคะ
ไปนะคะ ใส่หอมแดงลงไปและโขลกให้ละเอียดนะคะ ให้เข้ากับพริกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ
ไปหั่นมะเขือเทศลงไปนะคะ
ต่อไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ
เสียงบ้างเหรอเสียงว่าไง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
โอ้ยทำไม
ใส่น้ำพริกอ่องเลยนะคะ
หอมก็ไม่เนี่ยอีกก็
แล้วก็คนน้ำพริกอ่องให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้หมูสุกเร็วขึ้นนะคะ
ใส่น้ำเล็กน้อย
ใส่มะเขือเทศเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ
เสร็จแล้วครับเมนูน้ำพริกอ่องของพวกเรา
อร่อยมากๆเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ